จุ๋ยขอถามเรื่องแฟนคลับโน่นิดนึงค่ะ
จริงๆเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นแฟนคลับเขาหรือเปล่าอาจจะไม่ใช่ก็ได้อาจจะเป็นคนแบบไม่หวังดีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามีแค่คนเดียวแล้วคือตอนแรกจุ๋ยไม่ได้ทราบข้อความนี้แต่ว่าจะมีแฟนคลับโตโน่กับแฟนคลับจุ๋ยแบบเออให้กำลังใจอย่าไปสนใจคนนี้นะคนนั้นเขาไม่ใช่แฟนคลับโน่หรอกอะไรอย่างเงี้ยมีทวิตนี้เกิดขึ้นมาแล้วก็เราก็เลยอ้าวทำไมมันมีเยอะแสดงว่าต้องมีจริงๆเราก็เลยเลื่อนไปดูหลังๆเพราะว่าถ้าเกิดเราเข้าทวิตเนี่ยถ้าเป็นข้อความที่มันมานานแล้วเนี่ยเราจะไม่รู้ ก็คือแฟนคลับเขาเป็นคนมาบอกเราว่าอย่าไปสนใจไม่แบบแฟนคลับโน่ไม่มีแบบนี้หรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็อ๋อเออเออเออเข้าใจเข้าใจอาจจะเป็นใครสักคนที่ไม่หวังดีก็ได้อะไรเงี้ยคือมันเป็นอารมณ์อารมณ์แบบผู้หญิงหึงผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตามข่าวแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรไงเขาอาจจะคิดกันไปเองไงว่าจุ๋ยแบบเออกิ๊กกับโตโน่อะไรเงี้ยจริงๆแล้วเป็นแค่เพื่อนร่วมงานกันจริงๆเออ
คำพูดหยาบหรือแรงแค่ไหนคะ
ไม่หยาบไม่หยาบไม่หยาบแค่แบบว่า อารมณ์ เอออารมณ์เหมือนแบบเราเราแบบไปแย่งเขาของเขามาอะไรอย่างเงี้ยเออแบบว่าผู้ชายเขาไม่สนใจแล้วยังจะนู่นนี่อะไรเงี้ยเราก็ตอนไหนวะเนี่ย <laughs> ก็กลายเป็นเรื่องขำๆไปอะค่ะต้องบอกตรงนี้เลยว่ามีแค่คนเดียวเท่านั้นแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่กล้ามาอีกเลยเพราะว่าแฟนคลับโตโน่แล้วก็แฟนคลับจุ๋ยเนี่ยเขาเข้าไปดูเข้าไปว่าเข้าไปอะไรกันอย่างเงี้ยคือเขาก็ช่วยๆกันเองอะเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรนะก็ไม่เคยมาอีกเลยแล้วก็ตอนนี้แฟนคลับโตโน่เนี่ยน่ารักมากรวมถึงแฟนคลับโน่ลิสโน่เกรซโน่หลายโน่เหลือเกินที่มันมีแตกออกไปเนี่ยเขาก็แบบน่ารักมาให้กำลังใจเราในเรื่องของการถ่ายละครแล้วก็รอดูภาพจากกองถ่ายที่เราแบบทวิตลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่โตโน่เขามาให้กำลังใจยังไงบ้างหลังจากตอนที่เราโดน
ที่เท่าที่จุ๋ยได้เห็นนะจุ๋ยเห็นแต่ว่าข่าวออกมาว่าโตโน่ขอโทษผ่านสื่อจริงๆเราก็จะบอกว่าไม่ซีเรียสอะไรไม่ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยเพราะเราเข้าใจกับกับตรงนี้มากกว่าแล้วผู้ชายเนาะอาจจะแบบมีอารมณ์นี้ไงแบบอารมณ์แบบผู้หญิงแบบ คิดว่าอยากได้เป็นแฟนอะไรอย่างงี้หรือเปล่าเออเออเราก็แบบ
แต่ก็ยังไม่ได้คุยกันโดยตรงเลย
ขำๆไป คุยคุยคุยกันในกองเขาก็แบบว่าเฮ้ยว่าว่าอะไรอะไรเงี้ยแบบเป็นคนเดียวกับที่ว่าเราหรือเปล่าเพราะมีคนว่าเธอด้วยเหรออะไร เอออารมณ์นั้น
แล้วแล้วพอรู้แวบแรกพี่จุ๋ยยังไงแบบเฮ้ยอะไรยังไงแบบ
คือมันเป็นพื้นที่ส่วนตัวของเราไงมาแอดชื่อเราเราก็รู้สึกว่าจริงๆไม่สมควรที่จะทำแบบนี้เพราะว่าอย่าอย่าเรียกว่าอะไรฟังข่าวแล้วก็เชื่ออะไรทันทีก็มีการออกมาแก้กันอยู่แล้วว่ามันไม่ใช่ว่าเราไม่ได้แบบเป็นอะไรกันไม่ได้กิ๊กกันไม่ได้จะจีบกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ